Prepare to engage.
Just a huff and a puff.
Retreat! Retreat!
Cut it out.
แพ็กคลิปกลางนิดนึงครับ ยีรามาไม่ทันมาไม่เก็บพร้อม มาหลอดจังหวะนี้ อือหือ ไม่ได้ first blood ข้างบนแม่ง first blood ไปก่อน ต่อด้วยมังกรเล็กครับ ข้างล่างมาหลอดเหมือนจะปีมีประเด็นนะ เอาอีกสักตัวปะอืม เอาอีกสักตัว ดูสิครับ มันถึกจะขนาดไหน ถึกไหม ถึกขนาดไหน โอเมนไปช่วยแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวระวังตายนะ ระวังตายนะ โอเมน อืม โอเมนเฉียดฉิวไปครับ แท็กคลิปกลางอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อตังเราจะได้รวย ใส่ไวเลสสักบาทหนึ่งนะ อืม เรียบ เฮ้ย เหมือนผมจะแบบหาทางออกไม่เจอ ช้างมา ตามมาดิช้าง ทำอะไรได้หรือเปล่า หงอยแดกครับ จังหวะนี้ อืม ไม่ทันอันติใส่คีปเฉยเลย จังหวะนี้รอดตายหรือเปล่า อือหือ มูลาดไม่เอาต่อนะครับ โชคดีไปครับ เหมือนจะมีประเด็น ข้างบนใส่กันละ อ่า ยังยัง อ่า มาหลอดเอาอีกแล้ว อือหือ มาหลอดอะไรของเขาครับเนี่ย จังหวะนี้ ซอย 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 อ้าว ไม่ใช่สลิมนะ จะมาซอยอะไร เรดิออนมาครับ อันติไป ไม่ตายครับ มาหลอดครับ มาจังหวะนี้ เป็นไง สื่อจะช่วยเขาหรือไม่ ไปหามูลาดแล้วกัน อืม มูลาดไม่น่ารอดนะครับ จังหวะนี้ อืม จะใส่ไปเด็ดต่อก็เลือดน้อยครับ ซ้อนทันไหมครับ อืม จังหวะนี้เอาแม่งในป้อมเลยแล้วกัน เรียบ ง่ายเกิน มาหลอดลองอีกสักทีดิอันติไป ตอนนี้มันจะตายหรือมันจะรอดนะ อ้าวช็อกแบบนี้ครับไม่น่าจะรอด เรียบร้อย เก็บมาหลอดได้คนเดียวตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย ดำดำมองมองอยู่ครับซิวดำดำมองอยู่ ไม่เอาเอามังกรแทน ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นอะไรที่เอาแทงก็เอาครับแทงก็เอา ยังยังครับรอเก็บตัวหลัง อืมหนึ่งสองไปอันติใส่มูลาด ไม่ไม่ใช่มูลาดเอาไวเลตดีกว่าโอ้โหดูผิด อือหือเข้าพิษมูลาดมาอือหือ โอ้โหจังหวะนี้โอเมนจะเก็บ โอ้โหเก็บสี่ไปเลยครับ ว่าแล้วต้องเก็บสี่จริงๆ โอเมนก็เกิดนะ อือหืออันตีไปจังหวะนี้ไวเลตไม่น่ารอดโอ้โห สกิลหนึ่งผิดทางยังตายอะครับ เข้าไปอีกเข้าไปแจม เข้าไปแจมมาหลอดอือหือโอ้โหเก็บสองมาแล้วมาหลอดจะเก็บสามไหม โอ้โหไม่ได้เก็บสามเลยครับ ไม่ได้เลยจังหวะนี้ โอ้โหดูดเลือดต่อไปก่อน อืม tower ล่างเราจะได้หรือเปล่าเลือดเราก็น้อย กลัวๆครับ จังหวะนี้มีใครผ่านมาไหม มีใครผ่านมามาก็เปิด dark เลยแล้วกัน ulti ใส่ dark เข้าไปโอ้โห dark หัวขโมงขโมงขโมยขเมนวลกองก้อยอะไรแล้ว ได้ dark ไปที่เรียบร้อยครับ ปล่อยล่างครับจังหวะนี้ อือหือกลางเรามีประเด็น เดี๋ยวเรายังไงครับ ไหวไหมสื่อเดินไป เดินไป ulti ใส่ช้าง ป๊อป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 เรียบร้อย ลงไปนอนกับลากม่วง มูหลัดเป็นไหลป้อมครับเราไม่สนใจ ดันไป แล้วก็มันท้าย อ้าวไวเลตเอ็นนี้สวยดีครับ อันติมาพอดีว่าไง ไม่น่ารอด เรียบร้อย ปล่อยมังกรนั่งตรงกลางเลยครับวาร์ปโชว์นิดนึง เหมือนแบบจะได้ชนะให้กลับบ้านก่อนไม่ไม่ไม่จบไม่จบครับ อือหือ เขาบอกว่าใจเย็นเขาบอกว่าใจเย็น ไม่รีบจบไปไหน ขอโอกาสแล้วให้โอกาสครับ เอา tower ล่างได้ไหม โดนป้อมตีถอยดีกว่า ได้ tower ล่างเราสบายนะครับ เลกเตอร์จะเข้าไปช่วยไหม อืมเลกเตอร์น่าจะไม่รอด อืมเข้าไป ulti เล่นจังหวะนี้เอ้าอะไรมันทับหน้าจอวะเนี่ย โอ้โห เราไม่เล่นตัวหลังครับเล่นแม่งตัวหน้าเนี่ย มูลาดว่าไง สิบศูนย์ครับไข่แตกจะมีจะมีจังหวะไข่แตกไหม จังหวะนี้ห้าวหรือเปล่า โอ้โหมูลาดจังหวะนี้ไม่น่าจะรอด ว่าแล้วพูดไม่ขาดคำ เจอขี้กระปอมไม่เอาอีกครับให้เพื่อนเอาไป อืม มาเจอขี้กระปอมใหญ่ก็ฟันฟันฟันเข้าไปครับฟันนี่อันติใส่ขี้กระปอมใหญ่ โอ้โดนงัดลอยจังหวะเมื่อกี้นี้ ฟันฟันฟันโอ้โหขี้กระปอมแพ้ขี้เกียมเข้าไปครับ อืมมาฟันขี้กระปอมน้อยต่อ จิ้งจิ้งเหลนแดง ฟันฟันฟัน รอขึ้นบ้านอย่างเดียวครับ
An ally has been defeated.
เดินผ่านดงสมุนไพร โอ้เจอขี้เกียจอีกแล้ว นี่ จัดไป มูลาดมันปั๊บปั๊บปั๊บอะไรแถวนี้ครับ ไวเลตอยู่บนตัวเดียวไปเอาซะว่าไม่เอาดีกว่ามาช่วยล่างชอบมาหลอดเหลือเกิน เป็นอะไรกับมาหลอดหรือเปล่าครับซิล มาหลอดอีกแล้วโอ้โหอันติเข้าไป โอ้รู้สึกว่าจะฆ่ามาหลอดได้ประมาณเจ็ดแปดตัวนะครับเนี่ย อ้าวช้างทำอะไรครับ ยืนมอบเหลือ อ่าโดน มันล่อตีนมันเอาตาย เราจะเจอร่างม่วงเอ้ยขอฆ่ากันเพิ่งจบ อันติเข้าไปอือหือกดแช่แข็งทำสักสองแล้ว เอ้าเอ้ยโอเค จบไป ชิวๆครับวิกตอรี่ มาดูก่อนว่าผมอยู่แรงไหนครับ โอเค คอมมานเดอร์สาม ได้ที่หนึ่งแล้วนะครับเซล ชิวเลเจนดารี่ โอเคครับที่หนึ่ง